สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาดูการ เปลี่ยนใส่สายพานนะผมเปลี่ยนสายพานแอร์ไดชาร์จนะผมของ Honda Accord นะครับผม เรามาดูลายสายพานกันก่อนนะผม ลายสายพานนะครับผมเดี๋ยวแจวางไว้นี่ก่อนนะ จาก เพลาเข้าเหวี่ยงนะผมเพลาเข้าเหวี่ยงขึ้นมาที่ปั๊มน้ำ
ไง
นี่ดูไฟ เพลาเข้าเหวี่ยงขึ้นมาปั๊มน้ำลงมาหาคอมแอร์นะผม ขึ้นมาที่ตัวไดชาร์จนะผมแล้วก็ ไปนะครับผมตรงยาวเลยนะผมมาที่ ตัวนี้คืออะไรเนาะปั๊ม power นะครับผม มาที่ปั๊ม power นะครับผมแล้วก็ลงไปด้านล่าง ปั๊ม power ลงมาด้านล่างมาขึ้นมาที่ลูกรอกนะ เนี่ยขึ้นมาที่ลูกรอก ขึ้นที่ลูกรอกตัวนี้ ลูกรอกตัวนี้ลงไปที่เพลาเข้าเหวี่ยงเพลาเข้าเหวี่ยงนะผมด้านล่างตัวใหญ่เพลาเข้าเหวี่ยงนะผมแล้วก็วนขึ้นมาปั๊มน้ำตัวนี้นะผมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเซนโตจะมีแผนผังให้น้องๆดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ทีนี้ หลังจากที่เราดูแผนผังเสร็จแล้วนะครับผมเราก็ จะใช้ประแจเบอร์19นะครับผม ประแจเบอร์19ขันตรงนี้นะครับผม เห็นไหมประแจเบอร์19ขันตรงนี้ ไหน ขันดู เดี๋ยวนะ
ไม่งัดมาฝั่งนี้เหรอ
เดี๋ยวต้องงัดเข้าไปเหมือนไอ้คอร์ดตัวเก่าต้องดันเข้าข้างใน
ใช่ไหม
ใช่
งัดลงเหรอไม่ได้งัดลงเหรอ
นี่ดันเข้าไปข้างใน ดูนะทุกคนให้เราดันเข้าไปข้างในสายพานมันจะหย่อนนะดันเข้าไปปุ๊บเห็นไหมสายพานจะหย่อนนี่เราก็จะสามารถหยิบสายพานออกได้เห็นไหม นี่แต่เซนโตไม่ได้หยิบออกนะเซนโตใส่เข้าคืนเหมือนเดิมเอ้า หลุดหรือเปล่า ค่อยๆปล่อยนะ พอเราใส่สายพานเหมือนเดิมแล้วเราก็ปล่อยนะผมนะสายพานก็จะตึงเหมือนเดิมนะ ทีนี้เรามาดูว่ามันตกร่องไหม
ไม่ตก ไม่ตก
ไม่ตกนะ
มันจะตกได้ไงไม่ได้ดึง
เนี่ยด้านหลัง โอเคไม่ตกร่องนะผม ก็เป็นวิธีการนะครับผม เปลี่ยนใส่สายพานนะผม Air ไดชาร์จของ Honda Accord นะผมตัวนี้ ก็จะมี วิธีการดังนี้นะครับผม น้องๆสามารถปฏิบัติตามแซนโตได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้แซนโตด้วยนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ